Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวหลุดของมือถือจากค่าย Realme นะครับซึ่งได้ข่าวว่า Realme นะครับผมกำลังจะเปิดตัวมือถือใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นตัวท็อปนะครับผมนั่นก็คือ Realme GT 2 Master Explorer Edition ชื่อยาวมาก อีกครั้งไหมครับท่านผู้ชม Realme GT 2 Master Explorer Edition ยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกสั้นๆว่า Explorer Edition แล้วกันนะครับ ตัว Explorer Edition ของ Realme 2 นะครับผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ เพราะว่าเขาเลือกใช้ Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะฮะ และที่สำคัญเนี่ยได้ข่าวไว้ว่าจะรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 100 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัว Explorer Edition ของ Realme 2 เนี่ยจะน่าสนใจแล้วก็น่าซื้อขนาดไหนเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลหลุดกันเลยครับ ในช่วงครึ่งหลังปีนี้นะครับผมสมาร์ทโฟนเรือธงหลายรุ่นเนี่ยก็เตรียมที่จะเปิดตัวกันอย่างมากมายนะครับ โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็น Realme GT 2 Master Explorer Edition นะฮะที่จะมาสานต่อจาก Realme GT Master Explorer Edition ที่เปิดตัวในกลางปีที่ผ่านมา และตอนนี้ก็มีสเปคหลุดออกมาจากทาง Digital Chat Station แล้วครับ ทาง Digital Chat Station นะฮะระบุว่าสเปคของ Realme GT 2 Master Explorer Edition เนี่ยจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลเรือธงของ Snapdragon 8 Plus Gen 1 มาพร้อมกับหน้าจอแบบ OLED ซึ่งขอบจะเป็นแบบโค้งนะครับ ความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz มีกล้องหน้าแบบ Punch Hole ตรงกลาง ขณะที่กล้องหลังนะครับผมมีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล และให้แบตเตอรี่มา 2 ขนาดนะครับผมได้แก่ 4,800 มิลลิแอมป์และ 5,000 มิลลิแอมป์ซึ่งคาดว่ารุ่นแบตเตอรี่ 4,800 มิลลิแอมป์นะครับผมจะใช้เทคโนโลยีชาร์จไวอยู่ที่ 150 วัตต์ ส่วนแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมจะรองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ 100 วัตต์ นอกจากนี้นะฮะสมาร์ทโฟน Realme Model RMX 3551 ก็ได้ปรากฏบน AnTuTu ว่าจะใช้ขุมพลังของ Snapdragon 8 Plus Gen 1 โดยอาจจะเป็นรุ่น Realme GT 2 Master Explorer Edition นี้เลยก็ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวหลุดของ Realme GT 2 Master Explorer Edition นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นสานต่อของทาง Realme ตัว GT Master Explorer Edition ตัวที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะฮะ มาเร็วมาไวจริงๆนะครับท่านผู้ชม คนเก่าก็ยังแบบใช้งานได้ไม่เท่าไหร่ตัวใหม่ก็มีข่าวออกมานะครับ คนซื้อมือถือนี่ก็คือแบบงงเทียวนะครับ ซื้อปุ๊บตกรุ่นปั๊บอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แซวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นข่าวสารนะครับข่าวหลุดนะครับจากสื่อของต่างประเทศนะครับ ผมก็มาเล่ามาบอกให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเผื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารก่อนใครนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะ ผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลอัปเดตแล้วก็การรีวิวต่างๆในช่องผมนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบาย